แต่ในขณะที่เขาเหลือแล้วจะทิ้งเนี่ยพระพุทธเจ้าเราไปยืนรอเอาอาหารที่เธอทิ้งเนี่ยมาใส่บาตรเรา
หนูหนู จะถ่ายให้เขา จะถ่ายให้
พระองค์ทรงฉันอะไรของเหลือ
วิ่งไปแล้ว
สาวกของพระองค์ยุคแรกเป็นแบบนี้หมดเพราะอะไรมันไม่มีใครรู้จักพุทธศาสนาคืออะไรไม่มีใครรู้จักพระพุทธเจ้าคือใคร
เขาถ่ายมันไม่ดีไง
ดังนั้นในยุคแรกที่การใส่บาตรใส่อาหารเขาจึงใส่ของเหลือกันหมดเพราะพระพุทธเจ้าไปขออาหารเขากิน นั่นคือหลักเกณฑ์ในการฉันอาหาร ในช่วงยุคแรกแต่หลังมาพระองค์ก็เริ่มสอนวิธีการถวายอาหารอันปราณีตย่อมได้อานิสงส์มากกว่าผลมากกว่าการให้อาหารที่เป็นเดนหรืออาหารที่เป็นของเหลือ ใครให้เป็นอาหารเป็นเดนได้บุญไหมย่อมได้บุญแต่ไม่ปราณีตเท่ากับของอันปราณีต ดังนั้นใครทำของอันปราณีตย่อมได้มากกว่า เจตนาดีไหมเจตนาดีแต่วิบากมีไหมมีเพราะอะไรไม่ให้ลูกกินข้าว เพราะมัวแต่จะไปนั่งกลัวอะไรอยู่กับสิ่งที่มันเป็นความเชื่อแบบผิดๆดังนั้นวิธีการเราอย่าไปสร้างความเบียดเบียนบุญมันได้แต่มันได้บาปพ่วงไปด้วยไงเพราะมันไปเบียดเบียนไม่ให้ลูกกินข้าวดังนั้นวิธีการคืออะไรตักแยกถ้าไม่ตักแยกปล่อยวางให้เขาตักไปกินก่อนก็ได้ไม่ใช่ปัญหาเลยตักออกไปมันไม่ได้เอาไปทั้งหม้อหรือมันไม่ได้คุยมันไม่ได้ไปทำอะไรไม่ถูกไม่ควรมันยังเป็นของอันปราณีต ดังนั้นให้เราปล่อยวางเรื่องนี้อย่าไปยึดติดถือติดอย่าไปยึดมั่นถือมั่นให้มีสติสัมปชัญญะอย่างเงี้ยเขาหิวให้เขากิน เพราะเราไปห้ามเขากินเนี่ย
หนูหนู
มันเป็นการไปสร้างวิบากอย่างยิ่งอย่าไปเห็นแก่อาหารอันปราณีตจนลืมคนในครอบครัวตัวเองนะ
มันจะบัง จะถ่ายให้ จะถ่ายรูปใช่ไหมลูก ถ่ายรูปใช่ไหม
พระพุทธเจ้าบอกว่าการแบ่งโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญพระองค์ให้แบ่งยังไงรู้ไหม
จะบัง
เมื่อเราหาเลี้ยงชีพด้วยลำแข้งด้วยปีแข้งของตนมา
บัง
คือหาข้าวหาน้ำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตด้วยความเหนื่อยยากลำบาก
นี่นี่นี่
เมื่อได้โภคทรัพย์มาได้เงินมาให้ทำอะไรก่อนรู้ไหม ดูแลตัวเองให้มีความสุขอิ่มหนำคนแรกที่ต้องเลี้ยงคือตัวเอง เลี้ยงตัวเองดีแล้วจึงเหลือแบ่งปันแก่แม่พ่อ
หนูดูนะ
แล้วเหลือจากการแบ่งปันแม่พ่อจึงแบ่งปันให้กับญาติสาโลหิต
ส่ง ว่าจะให้ มันเห็น
เหลือจากการแบ่งปันญาติสาโลหิต
ก็ได้เห็นไหม
บำเพ็ญบุญ
นี่เลย
บำเพ็ญบุญแก่ใครสมณะชีพราหมณ์ ตัวสุดท้ายเลยนู่นท้ายสุดปลายแถว การให้แก่พระแก่สมณะเนี่ยท้ายสุดเลยดังนั้นเราต้องดูแลคนในครอบครัวให้ดีก่อนแล้วจึงดูแลคนอื่นต่อไป เพราะคนที่มีคุณูปการและเป็นบุญคุณกับเราเนี่ยคือคนที่เราต้องทำหน้าที่ต่อเขาในที่ทั้งหกคนแรกคือคนในบ้าน
โอเคไหม
ไม่ใช่คนนอกบ้าน
เวลาจะให้ถ่ายทำยังไง
เราสามารถดูแลคนนอกบ้านด้วยอาหารด้วยปราณีก็ได้แต่ต้องเหลือจริงๆค่อยนำไปทำ
รู้แต่จะถ่าย ทำยังไงที่จะ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์อาจารย์ฟังธรรมจากพระอาจารย์โสภามาเนี่ย
นี่ตอนแรกเลย
ลูกศิษย์หลวงตามหาบัว ท่านพูดเสมอว่าเหลือค่อยเอามาทำบุญกับพระ ไม่ใช่ไม่เหลือแต่ไปตัดไปเจียดมาก่อนบางคนทำบุญกับพระจนตัวเองล่มจมนำมาซึ่งความเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นมากมายสุดท้ายล่มจมเพราะการทำบุญแล้วก็มานั่งโทษเวลาตัวเองจนแล้วกลับมานั่งโทษว่าไปทำบุญมาตลอดชีวิตไม่เห็นรวยขึ้นเลยไปทำบุญในชีวิตตลอดมาชีวิตมีแต่ความล่มจมนี่เรียกว่าทำบุญแบบโง่ๆไม่เข้าใจตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเห็นไหมมันทำด้วยความหิวกระหายต่อการอยากได้ใคร่มีในบุญนั้นมันทำบุญด้วยความกระหายอยากไปเกิดเป็นเทวดาโลกสวรรค์อยากสะสมบำเพ็ญบุญมันผิดการทำบุญแบบนี้มันเป็นการทำบุญหวังผลมีผลแต่ไม่มีอานิสงส์นะบอกก่อนนะมันขาดอานิสงส์นะทำบุญมากต้องทำแบบไหนตั้งเจตนาละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจแล้วต้องไม่มีมลทินด้วยแล้วอย่าไปหวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา เวลาให้ให้ไปเลยไม่ต้องไปหวังว่าจะได้อะไรตอบแทนกลับคืนมาไม่ต้องไปนั่งเฝ้าว่าเขาไปทำจริงไหมไม่ต้องไปนั่งดูว่าเขาทำจริงหรือเปล่าหน้าที่เราคืออะไรสละแล้วสละเลยให้แล้วให้เลยไม่ต้องไปคิดหวังอยากได้ไม่ต้องไปคิดตอบแทนกลับคืนเพราะอะไรสุดท้ายแล้วเราไปคาดหวังเราจะผิดหวัง ผิดหวังจากอะไรทำเยอะๆไปเลยเดี๋ยววันหนึ่งได้ตอบแทนกลับคืนมาเองคิดแบบนี้คิดผิดนะเพราะอะไรเราทำไปถมไปจนเต็มตัวสุดท้ายไม่ได้อะไรกลับคืนมาจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะด่าพระทีเนี้ย เราก็จะด่าวัดทีนี้อุตส่าห์เอาไปทำแทบตายกูกลับล่มจมลงกลับจนลงเรื่อยๆนี่เรียกว่าทำแบบโง่ๆไม่มีความเข้าใจทำแบบขาดเขาเบาปัญญาไม่มีสติสัมปชัญญะในการพิจารณาให้ถูกต้องตามการให้ นี่เรียกว่าจาคะนะคือการให้แบบไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนให้แล้วคือให้เขาจะเอาไปทำอะไรเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราเพราะเราให้เพื่อการละความขี้เหนียวอันเป็นมลทินในใจของเรา ต่อไปนี้เวลาอธิษฐานข้าวใส่บาตรนะ อาจารย์สอนไปแล้วนะว่าการอธิษฐานที่ถูกต้องตามหลักคำสอนต้องอธิษฐานยังไงคือการตั้งอธิษฐานบารมี อธิษฐานแล้วไปลงมือทำไม่ใช่อธิษฐานแล้วไปนั่งรอ ต่อไปนี้เวลาจะทำบุญกับข้าวถวายอาหารพระเราก็ชอบจบกันข้าวของข้าพเจ้าขาวดุจดอกบัวยกขึ้นเหนือหัวถวายแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จิตใจจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพานขอให้ถึงเมืองแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้พระศรีอานในอนาคตการข้างหน้านู้นเธอมึงว่ามึงจะได้ไปไหม ข้าวไม่กี่ถ้วยมึงว่ามึงจะได้ไปพบพระศรีอานในอนาคตการข้างหน้าไหม ได้ไปไหมว่าไม่น่าได้ไปอะนะ แล้วคนที่ฉันคือพระนะ เมื่อฉันไปแล้วเป็นเนื้อนาบุญแก่เราจริงแต่ปัญหาคือเราอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาล มันเป็นการขอหวังผลอีกแล้วการหวังผลมันมีแต่ผลมันขาดอานิสงส์ การให้บุญหุงหาอาหารให้แก่สมณะนั้น เพราะเรามีเจตจำนงเจตนาว่าเราต้องการให้สมณะนั้นเนี่ยได้ฉันอาหารเหล่านี้เพราะสมณะไม่สามารถหุงหาอาหารฉันเองได้เราหุงหาอาหารฉันกินเองได้จึงทำอาหารนี้ไปถวายแก่สมณะนี่ก็ยังขึ้นชื่อว่าการหวังผล เพราะหวังให้สมณะได้ฉัน ดังนั้นเวลาไปทำการให้อาหารที่ถูกต้องตั้งเจตนาใหม่ ฉันทำอาหารในมื้อนี้เพราะฉันต้องการสละทรัพย์ของฉันที่ฉันหาเลี้ยงมาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วทำกับข้าวอาหารสละเวลานี้ตื่นขึ้นมาลุกมาแต่เช้ามืดเพื่อทำอาหารนี้สละแก่สมณะ เจตจำนงเจตนาเพื่อละความตระหนี่ขี้เหนียวในการหวงในเงินในทองของฉัน ในการหวงในเวลาของฉันเพื่อเดินทางไปใส่บาตรที่วัดเพื่อเดินทางไปใส่บาตรหน้าวัดแทนที่จะนอนอยู่บ้านแทนที่จะนอนเป็นหมูอยู่แต่เราลุกขึ้นมาใส่บาตรเพื่อสร้างกุศลตัดความตระหนี่ในใจของตัวเองละความตระหนี่อันเป็นมลทินในใจของตัวเองด้วยการสละเวลานอนด้วยการสละทรัพย์นี้เพื่อละความขี้เหนียว ไม่ให้มีความหวงกั้นในใจ ประตูนิพพานไม่เปิดรับนะ คนที่มีความหวงกั้นเพราะมันยึดมั่นถือมั่นคนหวงนี่คือคนยึดมั่นถือมั่นทุกอย่างว่าเป็นของฉันเป็นตัวเป็นตนเป็นอัตตาตัวตนเป็นกิเลสตัณหาแบกเข้าไปไม่ได้แล้วมันต้องทิ้งทั้งหมดดังนั้นนี่คือหลักการฝึกใครละแบบนี้ได้ ภูมิธรรมที่เขาจะได้ความเป็นพระอนาคามี ละสังโยชน์5ข้อเบื้องต่ำเรียกว่าโอรัมภียสังโยชน์ละได้ทั้งหมดเลยกามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะไม่ใช่ อสักยทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสกามราคะปฏิฆะ5ข้อดับหมดเลยไม่เหลือด้วยการละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทินไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนทำยากนะ การละความตระหนี่เนี่ยมันต้องฝืน ฝืนยังไงเช่นเมื่อเช้า อาจารย์จะลุกขึ้นมาสวดมนต์ก็พิจารณาแล้วว่าเราเหนื่อยเนาะมาเราก็อยากพักในใจมันคิดไงมันคิดขึ้นมาเลยมันพุ่งตัวขึ้นมา พอเวลามีคนวัดเนี่ยเขาเชิญอาจารย์แล้วว่าไปสวดมนต์ด้วยกันไหมตอนตีสี่ไปนั่งภาวนากับพระอาจารย์เจ้าคุณอาจารย์พุ่งตัวขึ้นมาเลยเราควรพักหรือเปล่าว่าเดี๋ยวเราก็ต้องตื่นมาบรรยายธรรมแล้วก็ต้องตื่นแต่เช้าอยู่ดีเราควรพักตื่นให้มันสายหน่อยไหมเราบรรยายตั้ง9 โมงเงี้ยตื่นสัก7 โมงก็ยังทันไหมไม่ต้องแหกขี้หูขี้ตาตื่นมาตี 3เพื่อที่จะมาเตรียมตัวอาบน้ำที่จะมาลุกมาทำบุญเรามาลุกมาทำวัด เราก็นึกในใจพอเวลามันปรุงแต่งขึ้นมาปุ๊บเราก็รีบมีสติรู้ตัวนี่ ความขี้เกียจมันเกิดความตระหนี่มันเกิดมันหวงในเวลานอนของตนนี้เรียกตระหนี่แล้วนะ ความตระหนี่ในการ